ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับรายการพี่สวัสดีนะครับ อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟของคุณแซนนะครับ คนเพิ่งรู้จักเมื่อตะกี้เนี่ยนะ ถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ ถ้ามีเสียงอะไรแทรก เออนะ คุณแซนเขาออกไปไหนไม่รู้ หายไปเลย แล้วคุณแซนก็ทำอะไรบางอย่างให้ด้านในตัวละครนี่ก็เป็นหน้าสกินใช่ไหม เหมือนที่เล่นในคอม แล้วไปเติมตรงผ้านี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมมาแต่งในโทรศัพท์ด้วย ดูนะ ไม่เห็นใช่ไหม ปรับซูมก่อน นี่ เห็นชัดยัง นี่ อย่างเทพซ่า อันนี้นะ นี่เป็นไง เท่ปะ เท่โคตร เอาอันนี้โปรโมทเซิร์ฟนะครับ IP เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description นั่นเองนะ โอเคนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนึงนะ ปรับอะไรแป๊บนึง นี่ไงตรงนี้ เอาสักตรงกลางแล้วกัน โอ้ย ซึ่งผมก็ได้ OP มานั่นเองนะครับ ก็มาดูเซิร์ฟเขากันเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟเขาเป็นไง เอาแค่โปรโมทนั่นเองนะครับ นะ ก็ขอจบรายการเพียงนี้ครับ เราจะ อุ๊ย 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 ประเทศไทย เออ ช่างมันเถอะ แล้วก็ คุณแสงมันไม่เข้ามาเลย บอกว่าจะอัดคลิปก็ไม่เห็นมาเลยวะ ก็ถ้าตามหายกันไปนานก็อัดคลิปอยู่นะ ใช้โปรแกรมใหม่นะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า Action นั่นเองนะครับ ในการถ่ายนะ แต่ว่าผมก็อัปโหลดคลิปไม่ติดสักที ไม่รู้เนี่ย ค่อยแปลงไฟล์อะไรไม่รู้นะครับ ก็นี้ก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปเราดีช่างแม่งนะครับ